สวัสดีทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับ Mimic ใช่ไหม ใช่เรา chapter สองพวกเราผ่านแม่ใหญ่มาได้แล้ว <laughs> ติดอ่ะเออ มาเร็ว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 รออยู่ เพื่อนผมมันเพื่อนเพื่อนของ เออเพื่อนของโปเกโบสเขาขี้ขลาด <laughs> เขาขี้หดตนหาย ไหนอ่านดูดิ Hidden from the world เฮ้ยให้มาฟังกูอ่านกัน <laughs> เออมาฟังอ่านก่อนแต่ไม่แปลละ <laughs> A lonely girl hidden from the world with her only friend a doll made of steel and lead Shaku. She say grabbing her little head full of lead of into the forest she went มุท่อ Talk config turn อ๋อบอกโอเคช่างแม่ง <laughs> ไม่มีละใช่ไหม <laughs> ไม่มี ไม่มี ไปเลยนำเลย <laughs> รู้สึกว่าตู้นี้มันจะเปิดได้ <laughs> chapter ที่แล้วเจอกับแอนนาเบลเข้าไปหัวลุกเลย แอนนาเบล เฮ้ย เมื่อกี้เจออะไรอ่ะ มีอะไรวะชิบหายละเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นบ้านที่น่ากลัวมากโอ้โหภารกิจตามหากุญแจอุ้ยนี่มันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอทำไมมีพระพุทธพระพระพุทธเจ้าด้วย ไปเลย <laughs> โอ้อันนี้กูโดนจำแน่เลยไปเลย ห้องอะไรอ่ะ ฉันเกลียดผีปากฉีกสตูดิโอ นายเป็นใครอ่ะเพื่อนหวัดดี <laughs> โอ้โห หายไปแล้ว <laughs> กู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 นี่ไปแล้วด้วยโอ้ไม่นะ กูก็อ่านไม่ออก ภาษาจีน Google เป็นภาษาช่วยคุณได้ เอาล่ะโดน jump scare ทีนึง คือแบบถ้าถ้าแบบมันไม่มีผีปากฉีกมันจะไม่มีปัญหาเลยเว้ยแต่มันมีอะดิ ไปเลย <laughs> วันนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเรา ไปกดเลยต้องเปิด โมฟากิ่งชิงเก่ง สามสี่แปดแปด <laughs> เชื่อดิสามสี่แปดแปด เดี๋ยวดูทางให้ ชงชิงชงช่างไฟชิงชงชง สปีดรัน แปลภาษา <laughs> ชงชิงชงกงกง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา กลับมาแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้อยู่ไหนอะ โอเค มันจะยากเหมือนในด่านเมื่อกี้ไม่ได้เลย มันคือจีน มันคือจีนเก๊ เฮ้ย ขอบา กู กูจะไปทุบหัวผี เอาไปทุบหัวผีเลย เอาจริงๆ โรงเรียนตูก็ให้เรียนจีนนะ แต่ก็นั่นแหละ กันงั้นน่ะ ว่าไปน่าจะเจอโดนจับแกไปก่อนเลย โตเกียวมาจิไคโอ๊ย งัด งัดเลย งัดเลย ตงชิงตงตงชิงทงทงชองชิง เอาคอบาไป ไล่ทุบหัวผีเลย <laughs> นี่ นี่ นี่เว้ยจบประเด็นโดราเอมอนชิซุกะมี พี เอส ห้า เดี๋ยวหยิบให้ไหม เออว่ะหยิบไม่ได้ปรากฏตัวซีนี่ไงก็ได้มาแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยกูได้มาแล้วเนี่ย <laughs> เอาก็ inventory ไง ตัว G G ตัว G ไอ้ไฟ <laughs> ไปทุบไปเลย ไปโอ้โหไปเลยนำเลย <laughs> ไงไปได้แล้ว โอ้โหรูปอีกแล้ว โอ้โห ตรงนั้นมีประวัติ dot exe ไปนำทางก่อนเลย นะดูนี่ประวัติเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงสั่นหากูทำไมเนี่ยเพื่อน มึงรู้ไหมมึงบังทางกูอะนะอะไร โอ้ โอ้อันแป๊บนึงเขาอ่านนี่ก่อน โอเคช่างแม่งเถอะกูไม่อ่านแล้ว <laughs> ขาบุ้มจ้ะนี่แหละไหนวะอันไหนอะไรเกิดอะไรขึ้น ผีมึงใจเย็นๆนะ <laughs> นั่นน่ะเหรอผีปากฉี่ของมึง <laughs> ผีปากฉี่เกมเนี้ยกูว่าละ What the shit is that คณิตศาสตร์ dot exe เออห้าบวกสองเอาหนึ่งกูรู้ว้าไมเคิล ไมเคิล ไมเคิล ไมเคิลมันหันมามองแล้ว ไมเคิลมันหันมาแล้ววันนี้ไมเคิลไมเคิลเมื่อกี้ไมเคิลหันมาหาเราด้วยแหละ แปดเจ็ดสี่เก้าแม่งเรียกออกมาเป็นภาษาพ่อมึงจ่าย เออไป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 มึงนำเลย ไปตัด